อ่ะ จำได้ไหมคะครั้งที่แล้วเราเรียนอะไรกัน วิจัยนะอ่ะเก่งมาก เราเริ่มจากควิสก่อนเรียบร้อยไหม อ่ะข้อที่หนึ่งเลยนะคะพร้อมแล้วตอบได้เลยค่ะสิบวินาที
เฮ้ย ไอ้แฟร์ มึงทำอะไรที่นี่วะ
กูอะเหรอ กูเรียนอยู่ที่นี่เว้ย มึงอะมันทำอะไรอยู่ที่นี่
กูเหรอ
อืมมึงตามหญิงมาใช่ไหม คนไหนวะ
คนนั้นอะ แถวกลางชั้นสองขวาสุดเลย
อืม มึงเล่นตัวท็อปเลยเหรอวะ
เออแล้วเขาชื่ออะไรวะ
เขาชื่อวิปครีม วิปครีม วิปครีม
เออแล้วเขาเรียกอะไรวะ
เรียนวิทย์แอนิเมชันเว้ย
เออแล้วคนจีบเขาเยอะปะ
ถ้ารวมมึงด้วยนะ ก็เป็นคนที่สามสิบสามพอดีอะเว้ย
สามสิบสามนี่ลงด้วยปะ
เฮ้ย ที่เนี่ยสอนให้กูรู้ว่ากูไม่ควรไปจีบเขาเว้ย มันเป็นหลักเศรษฐศาสตร์เว้ย ความรู้ม หก ของมึงอะคงไม่เข้าใจเรื่องนี้หรอกเว้ย
เออเรื่องของมึงเหอะ แล้วกูต้องทำไงวะ
คู่แข่งมึงเยอะขนาดนี้นะ มีทางเดียวเว้ย
อะไรวะ
จีบดิวะ ไป เดี๋ยวกูจะให้ลายแทงกับมึงเองเว้ย เฮ้ยไป ไม่ต้องอะไรอาวรแล้วเว้ย มหาลัยเนี้ยมันเล็กและอบอุ่น ถ้ามึงจะเรียนที่นี่จริงๆอะยังไงก็ได้เจอ จีบหญิงอะ ก็เหมือนวางแผนการรบเว้ย อย่างแรกชัยภูมิที่ดี วิปครีมอะเป็นผู้หญิงที่เป๊ะมาก ทำอะไรเป็นลูปเหมือนเครื่องจักร วันจันทร์ วิปครีมจะต้องมาใช้แลบที่นี่ เรียกว่าแลบคอม ห้องที่มีเครื่อง ทรี ดี Laser Scanner อุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุด ไม่ใช่แค่มหาลัยอื่นไม่มี คนทำงานอ่ะยังยากที่จะมีไว้ในครอบครองเลย กูมั่นใจนะเว้ย ทั้งดินแดงอ่ะ มีเพียงแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแหละเว้ย วันอังคาร วิปครีมจะต้องมาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดนี้เป็นประจำ ทั้งเงียบ ทั้งสงบ และเหมาะแก่การแอบมองเป็นอย่างยิ่ง
ห้องสมุด แล้วทำไมมีแต่หนังสือวะ
ตลกมากนะมึง ส่วนเนี่ยเขาเรียกว่าโรงอาหารเว้ย มึงคงรู้จักใช่ไหม
อร่อยปะวะ
อร่อยดิ ก็อร่อยพอที่จะทำให้วิปครีมเขามากินที่เนี่ยได้ทุกวันเลยเว้ย และกูมีเคล็ดลับที่จะทำให้มึงชนะอีกสามสิบสองคนที่เหลือเว้ย
เฮ้ยอะไรวะ
โต๊ะตัวนี้ไงวิปครีมเขามานั่งโต๊ะตัวนี้ทุกวันเลยเว้ย
นี่มึงมาเรียนหนังสือจริงใช่ปะ
ก็กูบอกแล้วเว้ยที่เนี่ย มันเล็กและอบอุ่น ทุกคนที่เนี่ยเขารู้จักกันเกือบหมดแล้วเว้ย ต่อไป อันนี้เป็นลานกิจกรรมทุกชมรมจะต้องใช้พื้นที่นี้ในการทำกิจกรรม ถ้ามึงอยากเห็นวิปครีมฟอนต์แล้วก็พลาดไม่ได้นะ สุดท้าย ทีเด็ด และมีแทบทุกวัน ลานนี้เว้ย
ลานอะไรวะ เอาไว้จอดมอไซค์เหรอ
ร้านเนี้ย เขาไว้ใช้ซ้อมลีดมาเป็นสิบสิบรุ่นแล้วเว้ย และปีนี้
เฮ้ยวิปครีมเป็นลีดเหรอ
ถูกต้องนะครับ
แฟร์
โอ้
คิดเหมือนกันหรือเปล่า